สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมโอเลี้ยงช่อง Zonez501 นะครับ วันนี้ผมได้เป็นฝ่ายหาครับเล่นแบบอาการคนเพิ่งตื่น คนซ่อนมี9คนหามี6นะครับ อันนี้เล่นด่านท่อระบายน้ำครับ มีคำใบ้บอก เก็บค่อนข้างยากครับโคมไฟ เจอแล้วครับอยู่นี่เอาตีไม่โดน เพิ่งหาได้1คนอื่นก็หาได้2ได้3ตัวแล้ว ตอนนี้คนซ่อนเหลือ4ครับ ไม่รู้ว่าตัวที่เหลือเป็นอะไรบ้างก็ต้องไล่ตามจุดต่างๆนะครับ ตอนนี้คนซ่อนเหลือ2แล้วครับ ในลิฟต์มีหรือเปล่า ในลิฟต์ไม่มี มันเป็นอะไรว่าตัวที่เหลือ2ตัวสุดท้าย1ตัวแล้วครับ ไอโนเนมนี่หาเก่งเหลือเกินครับ ไอโนเนมมันเวลเท่าไหร่วะ หาเก่งกับผมอีกอะคือผมเพิ่งตื่น รถเข็นรถเข็น เล่นแบบอาการคนเพิ่งตื่นครับ <laughs> เลยหาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาละครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้ต่อคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ